เปิดฝาหม้อกันเฮ้ย โอ้ ย่างไก่กับย่างหมู กินกับตำแจ่วแซ่บๆ
เป็นอะไร
Kohle.
Was ist Cola?
Das hat doch Kohle drauf.
หมู
Doch.
ปุ่มใส่ผักกระเทียม
อืมกินนะกินหมู
Da ist schwarz.
อืม
Ich mag
อืม
mit Maler lassen.
อืมหมูอร่อยปะ
ว้าเผ็ด
Da ist noch Blut drin.
อืม
มักนี่
ไหมอืมลองเออกินตอนนั่นก็ได้ไหม
Die Spitze von Baby.
เนี่ย und dann
แซ่บบ่มาแล้ว
Hat Malon gemacht.
Nee. Da hast du mir so kaputt gegeben.
Wer
กินย่างไก่ กับตำแจ่ว
Ah! Ah!
จ้ำจ้ำ
Mami!
อากาศเย็นคุณ
กับผักกระเทียมค่ะพี่น้องไปเก็บมามัน
Noch!
มาม่ามุดนอกไม้พักผ่อน
Noch
บ่อันนั้นใส่เฉพาะยามมึงย่าง
อ่า
ย่างภาพมันยังแบบว่า บ่เคลื่อน
สวัสดีพี่น้องนำกันนะ สวัสดีค่ะ
ไปจับพี่น้องมากินข้าว
ไปเก็บผักกระเทียมมาล่ะค่ะพี่น้องพากันมา ย่างไก่ทากินหลายจนเหยอยากแล้วล่ะ กับตำแจ่ว
ปิ้งไก่2 ชั่วโมงบ่สุกนึกไหล
ปิ้งแล้วปิ้ง
Mami,
อืม
อีก
ich hab da Juck.
ก็เกาสิลูก
จับบีบอย่างนี้ลูกบีบ
อืม
ตุ๊บเลย อือหือ
Das hat eh nicht.
Ja, ist gut. หนาวหนาวหนาว
Mami,
ครับ
kann ich irgendwann in meinen Pool?
โบได้พูดเลย
Da vorne.
อุ้ยลมหนาวเอากระจีมาปั่น
Lieber möchte ich, pass auf.
ที
Ich muss irgendwo nee.
ผักกระเทียมค่ะพี่น้องมาเก็บมาสดๆร้อนๆ ใส่กระเทียมปลา
Mama,
อืม
ich hab die kleinen Schrauben kurz raus und ich drück's runter und mach die wieder dran.
เออแล้วมันบอกยังดอกคุณ
ทิบข้าวใหญ่ทิบข้าวใหญ่ ข้าวเหนียวมันกินข้าวเหนียว ถ้ากินปิ้งหมูกับปิ้งไก่บ่ได้กินง่ายดอก
Hallo.
เอาอย่าไปกวนกล้องป้าลักกูสิ ตีดากมึงซะเนาะ
คุณออกมา
เบก คุณ นาย ไม่ทำ
<laughs>
ดื้อเด้โอ๊ตสหาเสือไม่มานะ
Doch.
ถ้าดื้อไม่มาหรอก
Doch, du hast kein Haustier.
ปิ้งไก่ข้าวเหนียวห่อนๆจำแจ่วพี่น้องแจ่ว ใช่
แก้วปลาแดก
อากาศเย็นๆเนาะนั่งสิงไป
ตุ่มแท้ได้ป่ะ นั่นเด็กกินให้
หมอยังบ่ต้องทาคือสิคิ้วดีหั่นน่ะ
ลมควัน
ลมดีดีคือฮอดบ้านเนาะ
กี
บอกแต่เขาปิดฝาติบเขาเนาะก็บ่ปิด
กี
ควัน
แดดลงแล้วแม่นหนาวโลด ตำแก้ว
สีประแดก
ตำแก้วปลาแดก
ค่ะ
Mama,
อะไร
das Blut geht.
หืม
Da, ich hab. Es geht eh nicht mit der Blut. Das Blut wird eh stärker.
เดี๋ยว
Ja.
โอ้ยมีแห้ง
Mama,
อะไร
kann ich noch mal ein Oreo Eis haben?
โอริโอไอ
Ja.
โอเลียไอ
Okay. Willst du gekocht werden?
พูดให้มันถูกสิไอติมอะไร
Oder Keks Eis.
ไป กินไก่ย่างไหมเนี่ย
Mama, kurz noch kurz posten.
หายแล้ว
Das ist weg. Braucht er noch Kohle?
ไหนไหนเอาวางไว้นั่นละลูก
Warum habt ihr Kohle gekauft?
ขวนอย่าไปเหยียบมันรองเท้าเปื้อนไปหนึ่ง
Ist Kohle noch drin? Ne?
น่ะ ก็เนี่ย
Nochmal pusten.
เพียงหายแล้ว
No.
เพียง
Du, das sagst nur Pian.
อืม
Das ist kein Posten. Posten. Das ist Posten.
ไปหายแล้ว
Noch kann es sein, bis das nachgeht.
ไปหายแล้ว
ใบยาวๆนี่บ่แม่นใบกระเทียมนั่น
What the
เข้มแฮะ
ยัง <laughs> หมู
เข้มเลิก
ก็ว่ากูใส่บ่หลายมันสักเค็ม
อืม
Mama,
อะไรอีก ล่ะ
soll ich was da löschen?
ว่า
Soll ich Feuer löschen?
ไม่
Warum?
เข้าสุดเนี่ย
พากันไปเก็บ
Kannst du noch mal
ผักกระเทียมจะในป่ามาพี่น้อง
posten und
เพียง
noch?
หิวข้าว
เพียงเร็วนี่ไป
เลยไม่ปิ้งย่างกันอยู่หลังบ้านแม่คุณ เดช
Du hast nur Pian gemacht. Das
ไปหาพี่มาลอนเดี๋ยวมาลอนจะกลับบ้านแล้วนะ
ไปเล่นกับพี่เลยเดี๋ยวป้าลากกลับแล้วนะ
Ist schon weggegangen. Weil dann ist schon weggegangen.
ปิ้งไก่ทะเลพี่น้องเอ้ย มันเข้ม
Roland ist eh weggegangen.
ปิ้งไก่มันสีเค็ม อ๋อบอกเลย
เข้ม
เฮ็ดกับข้าวฝีมือตก
Mami,
เป็นสะเงอะสะงะ
Mami,
แล้วไม่หยังดอกชูเอิ้นแรงอะไร
darf ich mal einen Schluck Bier trinken?
ไม่
Darf ich was trinken?
ไปยืนบังกล้องแม่ทำไม
Ja, ich trinken.
อืม คนกวนไหม
โอ้ยกูสิเตะดากเอาซะเนาะ บักดากเงึง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาไม่ปีกตูดเลย ไหนมือเจ็บอยู่ตรงไหนมาดูสิ
Frag ich ja nicht.
มือไปโดนอะไรเล่าให้ป้าฟังเลยมือไปโดนอะไร
มือไปโดนอะไรตก
Weiß ich nicht mehr.
<laughs> มือบาดเจ็บเล็กน้อยอุบัติเหตุ อ่ะมาไปอีกเบิ้งป้าสิกัดดัง กัดดังกันนะกัดดังกันนะกัดดังกันนะ <laughs> อยากให้หยอกได้ยิน
Du gehst jetzt weg.
หืม
Geh mal, du.
โอ้เดี๋ยวป้าเอากลับแล้วกินข้าวอิ่มก็กลับแล้ว
Aber ohne Marlon. Marlon muss hier übernachten. Oder geht er heute Nacht und du schläfst und sein Vater schläft und Mama schläft und die machen nicht aus hier. Und ich bin und wir haben.
ไปถามพี่มาลอนสิพี่มาลอนจะอยู่ด้วยเปล่า
Da muss aber übernachten.
จะไปถามเขาดูดิ
ลูกบ่นั่ง
หมูบ่มีบ่
หมู
หากินหมู
มันว่ามันเอมันเอมันเอ
เอาใส่อันกะทิแล้วมันเป็นยังไง
รุดใหม่ปะ
Mama, kannst du bei mir übernachten?
Nein.
อือฮึ
อืมหมูปิ้ง
มาถามว่าให้อ้ายนอนนำได้บ่ ข้อยก็เลยบอกว่าไปถามอ้ายเอาเอง อ้ายส่งเสียงมาแล้วว่าบ่นอน <laughs> ปิ้งไก่มันสุกยากเนาะสุ
อืม
อืม โอ้ยอิ่ม บ่ทันได้กินหยังกันละเด้แต่อิ่ม
เป็นได้จอยไป
อ๋อมันจับๆเจ็บๆนะมันก็เลยแบบ อิ่มไว้ กินเป็นแต่จ้อยแต่จอยพี่น้องแต่บ่จอยมันก็ขึ้นอืดขึ้นเรื่อยๆ
แปลกเนาะ ขนาดว่าบ่กินแบบว่าได้แต่กินซื่อๆก็อ้วนได้ค่อยคนมันสิอ้วนมัน
Mami,
หยังเป็นอีหยัง
das Pflasterverband hilft eh nicht.
Warum?
Weil ich mag ein Pflaster.
Weil อยู่ตรงนั้นแหละลูกห้ามไปเหยียบห้ามไปเตะ
Okay.
คุณ
Das ist
ว้ายถือกล้องป้าลักพังแล้ว
Der ist doch nicht runtergefallen.
อือหือ
อืม
คนยังมากวนใช่ปะ เดี๋ยวกินตับเด้อ
Das du eh nicht.
อืม
Du weißt nicht, was
อืม
passiert.
Schwimmen können eh dann.
คนดื้อมากวน กินข้าวก็บ่ได้กินดี
Ich kann eh wegrennen.
เว้าดูก็เบิดเท่านั้น
Ich gehe hoch
ว่ามันเบาดูเดี๋ยว กัน
und ich renn weg und du gehst da hoch. Was du alles mir nachmachst. Oder dann gehst du in mein Zelt rein. Rein. Mama, weißt du, der Parapflaster ist schon mal Sonne hat schon mal so gut gehelfen. Kannst du pusten?
โอ้ยคุณถ้าแม่เป่ามากๆแม่ก็จะเป็นลม ตัดเลย เอามีดมาไปตัดทิ้งเลย
Hm.
ไหนมาปลาลักดู
Pusten.
ได้มาปั๊มปั๊มอีกมาคือดิปั๊มมีเนี่ยมีเนี่ย mix our is we
Übernachten.
นางเบิ้งสวนพี่น้องเขาก็ปลูกผักแล้ว รุ่นว่าผักนี่ยังสิแตกก่อนหมู่
Das Internet von euch ist schlecht. Und von dir eine Internet auch.
สลัดสมมักสมว่ามันมักหนาวเนาะสั้นก็โดกระเดขึ้นรถเพราะจะถือดิน
บักเขือลายมีบ่เขือบ้านลายบ้านเฮาปลูกก็ได้กินนะ
ไม่ได้กินดอก เจ้าม้วนเขาเจ้าต้องเพาะแต่โดนโดนพุ้นเพาะในสุ่มในอันเห็นบ่แต่ต้นบักเขือต้นนั้นปลูกแล้วยังออกมายังสิตายออกมากับบักกกบักตูดเห็นบ่
เดิน ก็บ่ลงดินเลยมันบักเขือลายบ่
คือคืน
โอ้เหมาะลงดินเด้อ
เมื่อวานมันสิบ่ตายหรอก
จังหน่อยจังลงถ้ามันฮ้อนอีหลีอาทิตย์หน้าลงเลยได้กินเพราะมันแข็งแรงบ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยวันเสาร์วันอาทิตย์กินข้าวนั่งคุยกัน
กระตุ้มก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องล็อกดาวน์เขาให้อนุญาตให้พ้อกันได้แค่หยังก็ฮะ
สองครอบครัวบ่เกินห้าคนผู้ใหญ่
แม่นอยู่บ่คือว่าบ่เกินหนึ่งคน
ผู้ใหญ่บ่เกินห้าเด็กน้อยบ่นับ
บ่เกินดอก เอา
อิ่มแล้วแม่
สเต็กหมู สันเลิศ
กินซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วล่ะ เอาเสียน้ำใจกินทั้งจักไม่ สมซาสมลือตัวสิได้กิน ตัวสิได้กินย่างตั้งแต่จักโมง
ย่านตะไบสาม
เดี๋ยวนี้จนว่าสิทุ่มล่ะคำว่าเลยกูทุ่ม
เต่าเต่า
เตากระเทาเตาไทยแลนด์บ่ได้
ซื้อแต่ว่าหน่วยละ3,500พุ่นนั่นน่ะ
หน่วย
พังแล้ว
อยู่บ้านเฮาบ่เกิน60 บาทอยู่พี่60 ยูโร
3,500เออ พังแล้วจ้างมันเถอะ
โอ้ย มาเข้มค่ะ มันก็เอาเกลือใส่น้ำตาล
กูจังว่าอยู่นี่กูก็นั่งคือตัวกูก็ว่ากูเอาน้ำตาลใส่กู
เข้มกว่าเก่า
แล้วกูแซ่แบบเบิดขึ้น
เหลือ บ่กุ้มค่าดังไฟ
Mami,
แถมถือข้างบ้านว่าอีกจ้ะ
Mami, ich trinke Wasser.
พี่น้องก็กิน
หมูเข้มมันหมูหวาน บ่คุ้มค่าดังไฟเลย
ซื้อหมูสันมาอย่างดีได้แพงซ้ำ
ผัก
โอ้ย
ผักปลอดสารพิษพี่น้องกินแซ่บกินดีกินนัวเอาไปผัดก็แซ่บเฮ็ดผักบุ้งไฟแดงก็แซ่บ อันนี้เพิ่นนี่เก็บมาเบิดได้อันใดคือกันบ่เบิ่งนั่น
เออ
จังสีบ่แม่นเด้อ
กินไปเลย
แม่นอยู่ดอกอันผักเรื่องลึกคือหัวน่ะมัน
ว่าจะตายย้อน
เป็นพิษเด้อ
ผู้ใดว่า
กูว่า
มีผู้ตายย้อน มาอยู่เมืองฝรั่งนี่หยังก็ยุ่งยาก
โอ้ย
แล้วเบิ่งอยู่เมืองไทยพากันเห็นหยังพากันเต่ากินเบิด เขามาอยู่เมืองฝรั่งแน่เขาว่าอันนั้นอันนี้เป็นพิษเดี๋ยวแพ้โน่นนี่นั่นก็เทอันนี้เป็นน้ำเขา
อีกบ่โดนเดี๋ยวไม่กินนู่นก็ออก อีก
Mami, ich mach Papier.
อือ
เออ
อืม
เออเนาะ เดี๋ยวสิไปปีนี้ไปบอกขูดมากินนุ่น
มันกินนู่นพี่น้องถ้าติดตามเด้อ อีกเดือนใดเมษาพฤษภาอีกประมาณ 2 เดือน
ยูนี่ เมไมเคเฟอร์แมนบ่
2 เดือน3 เดือนนี่แหละแมงกินนู่นน่ะ
ไปเอาคันโฮมไปสั่นเอา
แมงกินนู่นเยอรมัน เดี๋ยวสิพามึงเจ้าไปเอาแมงกินนู่น
ไมเคเฟอร์ยูนี่เคเฟอร์
มึงเคยกินอยู่ปะ
แต่ก็กินแล้วเนาะ
แซ่บปะ
ก็แซ่บ
มันมีไข่ปะ
ถ้าตัวใดไข่กับมันน่ะ
อืม
แต่มันมีอายุไขบ่โดนเพราะว่าจะข้าวมันก็ตาย
อืมค่ะ เกิดมาเพื่อไข่ล่ะก็บ่กี่มื้อก็ตาย
ตาย เอาคันโฮมไปตรงเอา ทั้งบ้านยายหวานก็มี
ดัดแปลงจินตนาการแล้วค่ะพี่น้อง อีกบ่โดนเดี๋ยวก็สิพาหมู่เจ้าไปเก็บผักมาคั้นส้มผักเสี้ยน
เสียนอีกติ
ผู้ใดอยากกินส้มผักเสี้ยนเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อค่ะมันใหญ่มันใดล่ะสิพาหมู่เจ้าไปเก็บ
เขาเจ้าบ่อยากดอกเขาเจ้าอยากเบิ่ง
ผักเสี้ยนบ้านเฮา
Mama,
อืม
da ich mal die blauen Menschen gucken.
ฮะ
Die blauen Menschen.
แปลว่าหยังดอก
Brown Mansion
Wo? Ja.
อยู่ไหน
So ein Film von
อ่า
อวตาร
die das E. Klar.
Später, okay?
Aber weil von da bis Malon da ist, sollst du jetzt machen.
มาลอนวิวนี่คุกคน
Ich möchte gucken. Ich möchte gucken.
Guckst du später.
Nein!
โอ้
พูดเพราะ
Aber die macht mich.
หมอนี่บ่
Die macht.
มันหาข่อยแต่ยามอยากได้ของ
Tante Nacht macht hier alles nach.
คน
Tante Nacht macht.
อันนี้ก็เข้มเนาะ
เข้มเข้มมีแต่แนวเข้มเข้ม
Osterhase kommt eh.
แก้วนี่แทบจะไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยเด้อ
เข้มกับปลาแดก
Eh kommt Osterhase.
แต่แนวเข้มเข้ม
Und braucht
มีหม่องจอดรถบ่น้อกลับเรือน
ปลากระแหงเขาแหงเขา
Wie?
ไก่บ่เข้มนะสัว
Mami,
คำสุดท้ายเกี่ยวกินติ
ย้อยจะกินไหมไก่น่ะ
was morgen gegessen hast?
ไปเลยไปไป เก็บของเข้าบ้าน
Alles? Ich helfe eh nicht. Ich helfe nicht.
โอเคไก่ไก่ไก่
เออกูบามันเผ็ดมือ
นะ
Ich mag Bier. Du mag Bier.
นายไม่ได้
Das hat Jon mit Papa gekauft.
อิ่มแล้วค่ะพี่น้องพอแล้วพอแล้ว ค่ะบ่มีหยังหลายดอกค่ะมื้อนี้ก็ ฝากพี่ตอนน้องเพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะอยู่ดีสำบายเบิดซุคนค่ะไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
มันยังมีเหลือให้มึงกินเหรอคุณ ไปปิดกล้องให้ปลาร้าหน่อยนะเรา
ปิดกล้องให้ป้าหน่อยลูกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ โอ้ย